สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เราอยู่กันที่เมืองมัตสึโมโตะนะครับ อยู่ในจังหวัดนากาโนะ นะฮะ เช้านี้เราแวะมาหากาแฟอร่อยๆทานกันครับ เราเลือกกันที่ร้าน Coffee Bigaku abc นะครับ ดูบรรยากาศข้างในกันครับว่าเป็นยังไง ถึงคิวแล้วครับ เข้าไปที่โต๊ะสั่งอาหารกัน เมนูนะครับ เขามีเป็นเซตให้เราเลือกได้เลยนะครับ ที่ผมสั่งกันนะฮะ ก็จะเป็นกาแฟ hot latte นะฮะ แล้วก็อะโวคาโด ขนมปังไข่ดาวนะฮะ แล้วก็ออมเล็ตนะฮะ เดี๋ยวลองดูวิธีการชงกาแฟเขานะครับ สุดยอด โอเค โอเค ありがとうございます
เป็นไงคะ ร้านกาแฟลุงอาเบะ คาเฟ่อา
ที่กินหน่อยนะครับ หลังจากทานเสร็จแล้วนะครับ เราเดินไปที่รถกันครับ เดินอย่างกับทำมิวสิกเลย บรรยากาศดีมากครับ หิมะตก เดินตามถนนหิมะขาวสวยเลยครับผม
มาตรงหนังมากเลย
มาถึงลานจอดรถแล้วครับ ดูสิครับรถผม
มาเอารถ ที่จอดไว้
หิมะเต็มคันเลยครับ ขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยฮะ
รถคุณชีค่ะ จะเปิดยังไง
เดี๋ยวพี่ป๊อปน้ำแข็งก่อน
ช้อนขึ้นมา หนามากอ่ะ หนาประมาณเกือบ สองเซนสามเซนได้อ่ะ ย่ะ
จากนักท่องเที่ยวตอนนี้มาเป็น ผู้ประสบภัยหิมะแล้วครับผม ไปไปมาๆนี่เริ่มค้นพบอาชีพใหม่แล้วครับ มาปาดหิมะดีกว่าครับ จะว่าไปปาดปาดไปไปมามานี่มันก็มันดีนะครับ อากาศเย็นๆท่ามกลางหิมะ
เก้าร้อย
โอเคครับ พร้อมเดินทางฮะ ก่อนไปนะครับ เราต้องจ่ายค่าที่จอดรถก่อนนะครับ เมื่อคืนเราจอดอยู่ที่คืนละเก้าร้อยเยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับผม
กำลังเดินทางไปปราสาทมัตสึโมโตะนะครับ
ปราสาทมัตสึโมโตะอยู่ข้างหลังคุณนะครับ <laughs> อ๋อ
นี่ไงกำลังเดินเข้าทางเข้าไง เราต้องมีทางเข้าดิ คุณเคยมาปะเนี่ย
ไม่เคยครับ
ดูนี่เนี่ย ทำไมวันนี้มาแล้วหิมะตก เท่
คุณเป็นคนบ้าหรือเปล่าครับ มาเดินตากหิมะ
ดูนี่เนี่ย คนญี่ปุ่นเขากาง
นี่ดูเสื้อคุณ
กางร่มกัน มีกะเหรี่ยงสองคนเนี่ย
พวกเราก็มาถึงปราสาทมัตสึโมโตะนะครับ หรือปราสาทอีกาแห่งนากาโนะนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศหิมะนะครับผม สวยไปอีกแบบหนึ่ง จุดเด่นของปราสาทมัตสึโมโตะนะครับ อยู่ที่กำแพงจะเป็นสีดำ เทนชุคาคุ เลยมีชื่อเรียกว่าคารา สุโจ แปลว่าปราสาทอีกานะครับ ซึ่งตรงข้ามกับปราสาทฮิเมจินะครับ ที่มีกำแพงสีขาว เลยถูกเรียกว่าจิราซากิโจ ปราสาทนกกระยางนั่นเอง บรรยากาศก็คือหิมะตก มอง หงส์นะครับ เนื่องจากเรามีเวลาจำกัดนะครับ เลยไม่ได้เข้าไปชม ภายในปราสาทนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศรอบๆปราสาทมาให้ดูนะครับ ในวันที่หิมะตกนะครับ ก็จะสวย แล้วก็บรรยากาศดีด้วยครับผม ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิวที่สะพานแดง แล้วก็สวนรอบข้างนะครับ บรรยากาศภาพนิ่งก็ประมาณนี้ครับ
จากมาซูโมโตะกำลังจะไปฟูจิ ทางปิดไปไม่ได้ เขาให้ลงที่ตรงสุวะ exit ก่อน
Turn slightly left.
ทีนี้ก็เลยจะไปสายกว่าเดิมประมาณครึ่งชั่วโมง
หลังจากเมื่อกี้นะครับ เราเลี่ยงทางด่วนลงไปข้างล่างเพื่อหลีกหิมะนะครับ เรากลับขึ้นมาบนทางด่วนอีกรอบหนึ่งแล้วครับ หิวครับ แวะหาของทานก่อนครับ
กินกาแฟ นี่โฮชิเขาสั่ง Brazil Coffee Black Less Sugar Dalam Process มีบอกด้วย เขาถ่ายให้ดูว่าเผื่อข้างในมีแมลงสาบไหม
อุ๊ย
มีไหม โหเจ๋งว่ะ สุดยอด Ready?
เนี่ยปล่อยลงมาปล่อยใส่แก้วมา
โยอ๋อ เขากดลงมาเมื่อกี้ตัว
ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว
โอเค โอ้โห กาแฟแก้วใหญ่
ปิดฝาให้เรียบร้อย
กาแฟแก้วละเจ็ดสิบบาท ดูสิ
เข้มข้น
กำลังไปฟูจิ จี พี เอส เลือกเส้นทางให้ เป็นไง สุด
In three hundred meters, turn left.
ระวังซ้ายนะ บ้าบ้าระวังตกซ้าย ระวังตกซ้าย ซ้ายมีรูนะบ้าบ้าโอเคอะไรเนี่ย
ใครไปเอารีสอร์ทไปวงเล่นกันนะฮะตีมือหักเลยดูเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
โค้งขึ้นอะไรเนี่ย
ไปไหนคะ
ไปดู fujisan ที่วัดสารแดง
สารแดงที่สีลมเหรอ วันนี้อะไรกันเนี่ยมันฝนตกหิมะตกอะไรกันงงๆสุดยอดของอุโมงค์ตัดเขาลง ยาว ยาวไป เขาไม่ได้บอกเมื่อกี้เขาบอกกี่กิโลป๊าป๊าตอนทางเข้า
ไม่ได้บอกไม่ได้สังเกต
ยาวมาก แต่คิดว่ายาวมากเนี่ย เพราะว่าอันนี้มันคือภูเขาไง ก็คือตัดลงแบบนี้เลย คนญี่ปุ่นสุดยอด
ระหว่างชมวิวสองข้างทางนะครับ เล่าคร่าวๆนะฮะว่าเราจะไปไหนกันต่อนะฮะ จุดหมายต่อไปที่เราจะไปนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นนะครับ นอกจากภูเขาไฟฟูจิ ที่ทุกคนรู้จักกันแล้วเนี่ย สถานที่แห่งหนึ่งที่เราไม่ไปก็ไม่ได้นะฮะ ก็คือเจดีย์ชูเรโตหรือ Chureito Pagoda นะครับ ที่มักปรากฏอยู่ในภาพโปรโมทการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นเสมอๆนะฮะ ในระหว่างทางนะฮะ ก็จะเจอหิมะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าบรรยากาศของ เจดีย์ชูเรโตแลนด์มาร์คดังของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขึ้นไปดูฟูจิ
ฟูจิ วันหิมะตกเนี่ยเหรอ
ใช่ ว้าว กำลังเดินขึ้นไปไหนครับ ว้าว
ขึ้นไปดูเจดีย์แดงที่คุณวชิเขาใฝ่ฝันอยากจะมา
ดูขนตาคนนะ
นักท่องเที่ยวคนไทยมาเพียบเลย
จะบอกไว้ก่อนนะครับ ทางขึ้นนะครับ ไปที่เจดีย์ชูเรโตนะฮะ จะมีอยู่สองทางนะครับ ทางหนึ่งจะเป็นถนน อีกทางหนึ่งจะเป็นบันไดนะครับ เนื่องจากทางถนนนะฮะ รู้สึกว่า เอ่อ มันจะลื่นนะฮะ หิมะมันตกเยอะมาก มันเป็นน้ำแข็งเหมือนน้ำแข็งจะละลายอะฮะ เราขอเลือกทางบันไดก่อนดีกว่าครับ
รอด้วย ระวังลื่นเด้อ
และแล้วเราก็เดินมาถึงเจดีย์ชูเรโต แลนด์มาร์คดังของญี่ปุ่นแล้วนะครับ เจดีย์ชูเรโตนะฮะ ประกอบไปด้วยเจดีย์ห้าชั้นที่อยู่เคียงข้างคู่กับภูเขาไฟฟูจิ เจดีย์แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของศาลเจ้า arakurafujisengenjinja เป็นอนุสาวรีย์วีรชนที่รำลึกถึงผู้เสียชีวิตในสงครามของเมืองฟูจิโยชิดะช่วงศตวรรษที่สิบเก้า และที่เห็นกำลังเดินอยู่นี้นะครับ เราจะไปจุดชมวิวนะครับ ที่สามารถเห็นเจดีย์ชูเรโตคู่กับภูเขาไฟฟูจิได้ครับ เนื่องจากสภาพอากาศในวันนี้ไม่อำนวยนะครับ เลยทำให้พวกเราไม่สามารถมองเห็นภูเขาฟูจิ ได้ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เก็บภาพ ที่ศาลเจ้า arakurafujisengenjinja ได้นะครับ แต่ละมุมสวยมากครับ หลังจากที่เราเก็บภาพบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินทางกันต่อครับ เราจะเดินทางไปที่พักนะครับ ที่พักของเรานะฮะจะอยู่แถว gotembaoutlet นะฮะ ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ เราสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามกันครับ โรงแรมที่เราจะพักคืนนี้นะครับ ชื่อโรงแรม cladhotel นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศครับว่าเป็นยังไงครับ
เป็นโรงแรมนะครับ อืม ห้องน้ำ นะครับ และนี่ก็คือ ห้องนอน ว้าว มีฟูจิอยู่นู่นนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็น ต้องรอพรุ่งนี้ครับ ลุ้นพรุ่งนี้ครับ โอเค
และแล้วสิ่งที่เราลุ้นกันตอนเช้าตีห้าครึ่งเราตื่นมา โอ้แม่เจ้า ทำไมมันสวยขนาดนี้ พวกเราอึ้งกันอยู่สักพักนึงนะครับ แล้วขอเก็บบรรยากาศภาพมาให้ดูเลยครับ ว่ามันสวยมากจริงๆ ครั้งแรกนะครับที่เห็นภูเขาไฟฟูจิที่ใกล้ และชัดขนาดนี้ นี่บรรยากาศที่โรงแรมนะฮะ ส่วนนี้คือจะเป็นในส่วนของคาเฟ่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นมุมอ่านหนังสือครับ ที่สามารถมองเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิ ได้นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับ คือเมื่อกี้นะฮะ เราไปออนเซ็นมาแล้วนะครับ ออนเซ็นแช่น้ำอุ่นไปพร้อมกับมองวิวภูเขาฟูจิไปคือ สุดยอดมากครับ บอกได้เลยว่าควรค่าแห่งการมาครับผม สวยมากจริงๆครับผม และก่อนเดินทางกลับนะครับ เราก็ไปช้อปปิ้งกันนิดหน่อยครับ ที่ gotembaoutlet ครับ
คืนสุดท้ายที่ญี่ปุ่นแล้วครับ นอนที่ Hotel Wing นะครับ นี่ สูง
ไปครับ เราไปเช็คอินกันที่โรงแรมก่อนนะฮะ หลังจากเช็คอินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเที่ยววัดเซนโซจินะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันนะคะ คือวัดอาซากุสะนะครับ อันนี้บรรยากาศของ ร้านค้านะครับ ก่อนที่เข้าวัดนะครับ ของกินเยอะมากครับ และนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับ ในรอบหลายปีน้องเทซี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เรานัดเจอกันที่วัดอาซากุสะครับผม บรรยากาศก็ประทับใจประมาณนี้ครับ
คิดถึงเหรอร้องไห้อ่ะ
หลังจากนั้นเราก็เข้าไปขอพรนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศ ของวัดกันครับผม โคมไฟ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัด อาซากุสะครับ แวะมาแถวอาซากุสะก็ต้องแวะมาที่ร้าน asakusamenchi นะครับ menchikatsu เนื้อนุ่ม ชุ่มน้ำ แป้งกรอบอร่อยครับผมใครผ่านมาอย่าลืมแวะมานะครับ ของคาวไปแล้วนะครับ ต่อด้วยของหวานครับ machamontblanc ครับ มาดูวิธีการทำครับ ดูซิหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน มาต่อมื้อค่ำกันที่ร้าน yakiniku jumbohongo นะครับ
กินเลย
ร้านนี้เนื้อวากิว ริบอาย เอ ห้า ต้องลองครับ
ใหญ่มาก
บอกได้เลยว่าอร่อยมาก โดยร้านนี้นะครับจะอยู่ที่ฮอนโกะซันโชม Station Exit เอ
หืมอร่อยไหมคะ
ห้า นะครับ แล้วก็เดินต่อเข้าเข้าไปอีกประมาณสองร้อย
อร่อย
เมตรครับ ร้านนี้ก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็จองคิวก่อนนะครับ
วันนี้ดีเท อ๋อ
คือคนเยอะมาก
ดีใจ The best ดีอะ ดี ขอบคุณนะคะเจ๊ ไม่เป็นไรนะคะคุณโช
โดยการย่าง yakiniku นี้นะครับ จะมีพนักงานมาย่างให้ แล้วก็แนะนำวิธีการทานด้วยนะครับ ว่าเราควรจะทานอะไรก่อน
You can use this video on, on your vlog
วันนี้เราก็มา
YouTube. ไอจะบอก
ว้า ว
อันนี้เมนูอะไร คาเฟ่เช็ค
อ้าววันนี้เราไปเที่ยวบาร์ครับ คืนสุดท้าย นี่ร้านอาหาร โอ้ลมแรงมากครับ ชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แฮปปี้อะไรสักอย่างเนี่ย โอเคเนี่ยบรรยากาศร้าน ว้าว
โอเค เข้าในร้านกัน
안녕하세요 안녕하세요
เอ๊ะ อันนี้เจแปนนะ
ที่นี่โซลค่ะ ที่นี่เกาหลีไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่หรอค่ะ
ไม่ใช่นะ
นี่หาว
เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอค่ะ
กินกินอะไรอยู่คะเนี่ย
อ่าอันนี้กินซุปหอยค่ะ เอ เค เอ ยา ใจกลาง
บรรยากาศในร้านครับ
เอเอาอะไรอ่ะ เอา popular one เอา not too strong เนาะ
นี่บรรยากาศด้านด้านหน้านะครับ แต่เขาไม่ให้นั่งเพราะว่าเขาว่ามันจะหนาว
มาร้านสุดท้ายของคืนนี้ครับ ไหนๆก็มาญี่ปุ่นแล้วครับ ถ้าไม่ทานเหล้าสาเกก็คงมาไม่ถึงญี่ปุ่น น้องเทซี่เลยแนะนำพามาที่ร้านมิสเตอร์แฮปปี้นะครับ มีเหล้าสาเกให้เราเลือกเยอะมากครับ ก็วันนั้นก็กินไปหลายแบบอยู่เหมือนกันครับ เป็นคืนสุดท้ายที่แฮปปี้นะครับผม
โอ้ใส่
ขอบคุณน้องเทซี่มากครับ
หมดขวด
หมดขวดเลย ありがとうございます。
ありがとうございます。
ありがとうございます。はい。คุณเคร
ก่อนกลับครับขึ้นดาดฟ้าไปชม tokyo สกายทรีครับ
กลับบ้านยังครับ
กลับบ้านแล้วครับ
นี่ นี่เรากำลังเดินทางกลับบ้านครับ อยู่ที่สนามบินฮาเนดะ
เบอร์อะไรครับ
หนึ่งสี่สองครับ
เนื่องจากสภาพอากาศลมแรงครับ ทำให้เครื่องบินดีเลย์ครับผม
กลับบ้านแล้วครับ วันนี้เครื่องบินดีเลย์หน่อยฮะ เนื่องจากลมแรง โอเค นะเกือบแล้วคุณนะเกือบผิดแล้วเนี่ย คุณครับผิดนี่คุณเดินไกลนะ
หกสิบเอ็ด เจ ค่ะ พอเราขึ้นมาชั้นบรรยากาศด้านบนแล้วนะครับ อากาศปลอดโปร่งมากครับ ทำให้เราสามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิได้อีกครั้งหนึ่ง และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฟูจิทำให้เราไม่ผิดหวัง มาส่งเรากลับเมืองไทยอย่างสมบูรณ์ เป็นความประทับใจ สิบห้า วัน สิบสี่ คืนครับผม ขอบคุณครับ